สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงดวงดาวทั้ง 12 ราศีครับได้แก่ทั้ง 4 กลุ่มธาตุนี้ครับธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำและชาวธาตุไฟครับว่าดวงความรักของคุณนะครับและคำทำนายที่จะบอกกล่าวนะครับสำหรับตัวคุณแล้วเป็นอย่างไรแฟนเก่าคนนั้นเขาคิดจะกลับมาหาคุณหรือไม่เรามาดูคำทำนายและพลังงานที่อยากสื่อสารครับว่าคำทำนายแบบแรนดอมนี้จะส่งผลอะไรต่อเมื่อคุณเข้ามาเจอในคลิปนี้ครับผมจะเปิดทั้งหมด4ใบนะครับเรียงลำดับนะครับ1 2 3 และ 4 นะครับให้คุณได้เลือกเลยครับว่าคุณอยากจะเลือกคำทำนายในรูปแบบไหนครับตั้งมั่นไว้ในใจได้เลยครับว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไรผมจะเปิดทั้งหมด4ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายครับว่าพลังงานอยากจะสื่อสารและบอกกล่าวอะไรให้กับทั้ง12ราศีนี้ครับเมื่อคุณเข้ามาเจอในคลิปนี้แบบแรนดอมครับมาดูคำทำนายในใบแรกครับว่าจะส่งผลยังไงต่อเจ้าชะตาครับใบที่1นะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือเรื่องของความต่อเนื่องครับพลังงานของความต่อเนื่องพลังงานของบันไดของความสำเร็จหรือว่าการก้าวเดินในทิศทางที่เป็นเรื่องของอนาคตครับแปลว่าแฟนเก่าเขาคนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าอยากจะกลับมาหาคุณอยู่แล้วนะครับกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กลับมาต่อจากจุดเดิมจุดที่มันมีปัญหากันจุดที่มันแตกหักกันจุดที่มันคาราคาซังกับเรื่องของความสัมพันธ์ครับแปลว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับรวมถึงภาวะความสัมพันธ์เองเนี่ยเขาไม่เคยลืมคุณเลยนะครับแปลว่าเขาคนนั้นเองเนี่ยคิดอยู่เสมอครับว่าเขาอยากจะกลับมารักคุณอีกครั้งกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งกลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งกลับมาเป็นคนรู้ใจกลับมาเป็นคนในความสัมพันธ์กันอีกครั้งแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดรับเขาหรือเปล่านะครับผู้ที่เลือกใบที่1นะครับเห็นได้ชัดว่าเจ้าชะตาเองครับไม่อยากจะเปิดรับเขาเข้ามาในชีวิตเพราะกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายจิตใจในรูปแบบเดิมแต่ผมมองว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพาความรักของคุณทั้งคู่ไปสู่จุดแห่งความสำเร็จครับแปลว่าแฟนเก่าคนรักเก่านะครับยังคิดถึงคุณอยู่และยังรอการกลับมาอยู่เสมอครับ เรามาดูคำทำนายครับในใบที่2นะครับผู้ที่เลือกใบที่2นะครับสำหรับคำทำนายเรื่องของความรักนะครับเป็นอย่างไรกับคำทำนายที่จะเกิดขึ้นครับลำดับที่2รองถัดมานะครับมันคือเรื่องของความทรงจำนะครับแต่ในที่เองเนี่ยอยากจะบอกว่าภาวะความทรงจำตรงนี้เองเนี่ยมันแอบจะเป็นความทรงจำที่มีความสุขมากๆครับแปลว่าเขาคนนั้นเองเนี่ยระลึกนึกถึงความสัมพันธ์นะครับระลึกนึกถึงความรักครั้งเก่ามาโดยตลอดนะครับและคิดว่าอยากจะกลับมาและสร้างความสัมพันธ์และความรักกันอีกครั้งนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยมันลงลึกไปถึงขั้นว่าเคยแต่งงานกันมาแล้วนะครับเคยใช้ชีวิตคู่ครอบครัวกันมาแล้วเคยเป็นพ่อของลูกเคยเป็นแม่ของลูกกันมาแล้วแบบนั้นนะครับผมมองว่าภาวะความสัมพันธ์และภาวะความรักเองเนี่ยถามว่าเขาคิดจะกลับมาหาคุณไหมนะครับกับเรื่องของแฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าคนนี้ผมตอบเลยว่าเขาคิดว่าเขาอยากจะกลับมาครับเขาอยากจะกลับมาเป็นคนในครอบครัวเขาอยากจะกลับมาดูแลลูกนะครับเขาอยากจะกลับมาเป็นคนในความสัมพันธ์นะครับและยังคิดถึงเรื่องของความรักครั้งเก่าอยู่เสมอครับเขาไม่สามารถที่จะลืมได้แม้ณเวลานี้เองเนี่ยเขาจะเดินหน้าต่อสำหรับความรักครั้งใหม่หรือมีคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสู่ในความสัมพันธ์เขาแล้วก็ตามแต่ผมบอกเลยว่าเขาไม่เคยลืมนะครับหรือไม่เคยเลือนลางจากใจ เขาไปได้เลยครับมันคือความทรงจำที่ยังหล่อเลี้ยงชีวิตเขาอยู่ในความสัมพันธ์และสิ่งที่เป็นครับเขาอยากกลับมาครับแต่ดูท่าทีแล้วเหมือนจะไม่มีโอกาสสำหรับการกลับมาเลยเพราะตัวเจ้าชะตาผู้ที่เลือกใบที่2นี้เองไม่เปิดใจครับเรามาดูใบที่3กันครับว่าผู้ที่เลือกใบที่3เองแล้วเนี่ยสำหรับคำทำนายและคำถามแบบแรนดอมนี้เองเนี่ยส่งผลอะไรกับทั้ง12ราศีนี้บ้างนะครับเป็นอย่างไรครับใบที่3นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าเขาคนนี้เองเนี่ยดูไม่จริงใจสำหรับความรักครับเขาดูเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจกับเรื่องของความรักตั้งแต่แรกครับหากเจ้าชะตานะครับเลือกใบที่3นะครับผมบอกเลยว่าเขาคนนี้ดูไม่จริงใจดูไม่จริงจังครับเป็นคนที่ไม่จริงจังกับเรื่องของความรักมีความหล่อแหละในชีวิตนะครับดูไม่ตั้งใจที่จะรักดูไม่ได้อยากคบแบบจริงจังนะครับการที่คุณก่อเกิดเรื่องของความรักนะครับหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยแน่นอนครับว่ามันไปถึงจุดจบแน่ๆเพราะเขาไม่จริงใจตั้งแต่แรกเขาไม่จริงจังตั้งแต่แรกนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะรักเราตั้งแต่แรกแปลว่าผู้ที่เลือกใบที่3นี้เองรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะกลับมาครับเขาเดินหน้าต่อสำหรับรักครั้งใหม่เพราะเขาคิดว่าเขาเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมองหาความรักที่ดีได้ด้วยเช่นกันครับหากคุณคิดว่าเขาคนนี้จะกลับมานะครับผมบอกเลยว่าเขาคนนี้ไม่มองถึงการกลับมาเลยเขามองถึงการเดินหน้าต่อสำหรับรักครั้งใหม่หรือโอกาสสำหรับการมองหาทิศทางของความรักครั้งใหม่อยู่เสมอครับมาดูใบที่4ครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าชะตานะครับทั้ง12ราศีนี้เองเนี่ยที่เลือกใบที่4มาฟังคำทำนายครับลำดับที่4เองครับเห็นได้ชัดเลยว่าเขาคนนี้นะครับเป็นคนที่มีความสามารถครับเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความสามารถเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีทักษะที่ดีนะครับรวมถึงเป็นคนที่มีใจเมตตาและมีความกรุณาครับนำพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จครับในกรณีเดียวกันเนี่ยผมมองว่าผู้ที่เลือกใบที่4นี้เองเนี่ยเป็นเจ้าชะตาที่คิดถึงแฟนเก่ามากๆครับคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงแฟนเก่ามากๆคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงสิ่งที่เขาทำให้คิดถึงสิ่งที่ดีกับเขานะครับหรือว่าที่เขาดีกับเราแปลว่าเจ้าชะตาที่เลือกใบที่4นี้เองเนี่ยคุณเองประพฤติความไม่ดีกับเขามากๆทำร้ายจิตใจเขามากๆนะครับทำให้เขาทุกข์ใจมากๆทำให้เขาเสียใจมากๆนะครับทำให้เขา เจ็บกับเรื่องของความรักแบบมากๆเลยทีเดียวนะครับผมอยากจะบอกว่าผู้ที่เลือกใบที่4นี้เองเนี่ยหากคิดว่าความสัมพันธ์ทั้งเก่าเนี่ยเขาจะกลับมาไหมผมตอบเลยว่าเขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนแต่ตัวคุณเองเนี่ยจะดีกับเขาอย่างแท้จริงไหมเพราะตัวคุณเองเนี่ยทำร้ายจิตใจเขามากๆครับหรือว่าหวังไม่ดีกับเขามากๆในช่วงระยะเวลาที่คบกันประพฤติในทิศทางที่ไม่ดีต่อเขามากๆหรือทำร้ายจิตใจเขามากๆนะครับผมบอกเลยว่ามันคือบทเรียนที่ทำให้เขาเจ็บปวดทางความรู้สึกมากๆเพราะเขาเป็นคนที่ดีต่อคุณอย่างจริงใจครับผมบอกเลยว่าผู้ที่เลือกไปที่4เนี่ยอาจจะหนักใจนิดนึงนะครับเพราะตัวคุณเองเป็นผู้ที่ทำร้ายจิตใจของเขาครับมาดูคำทำนายนะครับทั้ง4ใบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตั้งแต่ต้นนะครับว่าให้เจ้าชะตาเมื่อผ่านพาเข้ามาพบในคลิปนี้เองเนี่ยเลือกคำทำนายนะครับทั้ง4ใบแล้วเนี่ยผมก็ได้พูดอย่างละเอียดแล้วนะครับว่าภาวะความสัมพันธ์นะครับหรือภาวะความรักเองแล้วเนี่ยกับเรื่องของคนที่เข้ามาหรือคนที่กลับมาแล้วเนี่ยจะดีกับคุณอย่างไรบ้างทั้ง 12 ราศีนะครับทั้ง 12 กลุ่มดาวและ 12 ราศีนี้เองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูคำทำนายนะครับหรือพลังงานที่บอกกล่าวนะครับกับเรื่องของความรักไปทั้งหมดแล้วครับ